ให้เขาออกกำลังกายหยิบจับเพื่อให้เขาฝึกด้วยการจับ texture ฟังเสียง เสริมสร้างพัฒนาการ ฝันว่าอะไรคะลูก ฝันว่าดูดนม ปูกับย่ามาแล้วค่ะ ย่าเอาอะไรมาด้วยคะ
เสบียงค่ะโคนต้มน้ำปลา
เหตุผลจาก EP ที่แล้ว
หนูก็กดเองดิหนูก็กดเองจิ๊บอย่างเงี้ย
มีคนเล่นด้วยแล้ว
ไม่ต้องเลี้ยงหมาแล้ว มีเด็กให้จูงแล้ว
จิตมานิ่งป๊าป๊าเร็วจิตมานิ่งทำไมยังบิดขี้เกียจไม่จบได้มามาเปิดผ้าม่านไม่ตื่นกันใช่ไหม เปิดผ้าม่านแล้วตื่นยัง จะตื่นได้ยัง
ตั้ง10มันเลยพี่มีเกิดได้ไหม
โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ย
ตื่นมาแล้วก็เช็ดหน้านะคะ
ใจเย็นๆสิใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนเนี่ยเมื่อคืนเราก็ไม่ได้แปรงฟันเนี่ยกินนมเสร็จ เป็นเด็กบูดเลยโอ้โหไม่ไหวเลยเปรี้ยวมากเลย
จะโดนแปรงฟันนะรู้ตัวยัง แปรงฟันค่ะหมุนซ้ายหมุนขวาแปรงขึ้นแปรงลงเพื่อรอยยิ้มที่สดใสนะคะ
เสร็จแล้ว เราต้องทาครีม นี่อยู่ดีๆคือกลายเป็นเด็กที่ ชอบดูดขี้มูกเฉยเลยชอบแบบว่าให้ปั่นจมูกอะไร
หลังจากตื่นนอนป๊าป๊ามาม่าอาบน้ำเสร็จรินนาแต่งตัวเสร็จแล้วก็มาอยู่ในครัวกันแล้วก็ทำกายกรรม ใช่เหรอ ฝันว่าอะไรคะลูก ฝันว่าดูดนม
Feeding time ครับ
ไหนลองกินแบบนี้กันนะ โอ้ยหยดแล้ว
เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น
น้ำหยดมาหมามาอุ้มดีก้ว่า
โอ หยดใส่เนียงหนูมาเดี๋ยวพี่ป้อนเองก็ได้มา
ตอนนี้เขาจะกินนมอยู่ที่6มื้อต่อวันค่ะ อยู่ที่ประมาณครั้งละ4ออนถึง4ออนครึ่งตอนกลางวันเราก็จะให้เป็นขวดเนาะแล้วก็จะกินเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่หม่าม่าจะได้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นข้าวเต้า
ช่วงนี้ต้องบอกว่าพัฒนาการรินนาแบบดีขึ้นทุกวันเลยเนาะหมายถึงว่า
ก้าวกระโดดมีพัฒนาการก้าวกระโดด
ก้าวกระโดดมาก ทุกเช้าจะไม่เหมือนกันเลยอย่างช่วงเนี้ย1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มยิ้มหัวเราะแบบเยอะมากๆเลยเนาะแบบว่าเขาชอบแบบชอบหัวเราะชอบเล่นสนใจติดเล่นจนกลางคืนไม่หลับไม่นอนนะเอาจริงๆ
ใช่ ชอบเล่นชอบคุย เดี๋ยววันนี้ปู่ปู่กับยาย่าแล้วก็ยายายจะมาหาวันนี้มาครบทีมเลย
โอ
จากที่เราอยู่กันเองมานานแล้วเนาะเกือบเดือน
้ เกือบเดือนและที่สำคัญคือตอนเนี้ยรินณาต้องบอกว่าในขณะที่กินเนี่ยก็สบตามองแล้วก็แบบสนใจแล้วบางทีมีกินแล้วแบบยิ้มด้วยนะ <laughs> เขามีปฏิกิริยา ตอบโต้กับทุกสิ่งรอบตัวมากมากมากขึ้น เนี่ย <laughs> มองอะไรอะลูก <laughs> โอ้ยใครโดนจ้องนะหลงคุณจะถ่ายไปด้วยแล้วป้อนลูกไปด้วยไม่ได้นะ ช่วงนี้รินณาแบบว่ามีปฏิกิริยาในเรื่องของสิ่งรอบตัวชัดเจนมากๆคือเราอยู่ใกล้ๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะแบบมองเห็นก็จะแบบมองพอเห็นหน้าป๊าป๊ามามานะยิ้มเห็นปุ๊บจะทักทายด้วยกันแบบยิ้มแบบ อย่างเงี้ยแบบเราก็แบบ
เขาจะเริ่มจำหน้าป๊าป๊ามาม่าได้แล้วแล้วก็จำหน้าแบบคนที่อยู่รอบๆตัวได้
อืม ใช่ แต่ผมว่านะถ้าผมทำนายอุปนิสัยลูกนะผมว่ารินณาแสบซึ่งดีใจมากอยากให้เป็นแบบนี้มากๆอยากให้ลูกแบบเป็นเด็กแบบ active สนุกเป็นเด็กตลกชอบเล่นอะไรเงี้ยเราชอบอยู่แล้วแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่ดื้อๆซนๆน่ารักอ่ะ พักครับพักเบรกทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูก
ทำไมอ่ะ
โอ้ยย้อยเต็มหลังมามาเลย
แหวะนม
แล้วหนูเอากระต่ายไปติดมามา ที่บ้านเราก็จะมีงานศิลปะให้ลูกดูเนาะรินณาชอบดูมากเลยนะนั่งมอง เวลาเอาเขามาวางอะไรเงี้ยเขาก็จะมองก็จะมีทั้งแบบของรูปทรงต่างๆอย่างเช่นพวกเซรามิกอะไรต่างๆเนี่ยชอบดู
ก็จะเป็นเวลาเล่นของเขานะคะกินนมเสร็จขอนั่งจับเรอให้หายย่อยสักพักแล้วก็จะมาเล่นให้เขาออกกำลังกายหยิบจับเพื่อให้เขาฝึกด้วยการจับ texture ฟังเสียงเสริมสร้างพัฒนาการปูกับย่ามาแล้วค่ะย่าเอาอะไรมาด้วยคะ
เสบียงค่ะโคนต้มน้ำปลา
เห็ดโคนจาก EP ที่แล้ว
แล้วก็มี ไก่ไทยไก่บ้าน
โอ้ทั้งตัวเลย
หนูก็กดเองดิหนูก็กดเองจิ๊บอย่างเงี้ย
มีคนเล่นด้วยแล้วรินณา
ไปแล้วไปแล้วลูกเด็กน้อยไปแล้ว
<laughs>
ลูกเด็กน้อยไปแล้ว
โอ้หาวแล้วง่วงแล้วง่วงง่วงแล้วต้องนอนแล้วล่ะ
แม่
ไม่มีอะไรอ่อนย่า
แม่ เราเนี่ยนะมันร้ายกาจนะ
ก็หนูหิวแล้วอะเนาะลูกเนาะ
อันเน่โอ้โหมองกล้องด้วยเหรอ
หาเรื่องด้วยมันต้องหาเรื่องด้วย
พอกินนมเสร็จพักสักแป๊บแล้วเดี๋ยวมีไปอาบน้ำ
เดี๋ยวไปอาบน้ำนะลูกเนาะ
นี่ก็ถึงเวลาอาบน้ำนะคะอาบน้ำกันตอนบ่ายค่ะอากาศร้อนๆ
ตอนนี้หลังๆนี่ชอบแช่น้ำมากเลยอะชอบไหมชอบไหมเนาะ
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
โชว์ นี่เขาโชว์ไมค์ที่สัมภาษณ์กับป๊าเลยนะ จะหมดแล้ว
<laughs>
เราตัวยักษ์ขึ้นเหรอ ใช้เนี่ยใช้ครีมอาบน้ำเปลืองไง
ให้เหรอ
<laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานดูดิดูดิยิ้มหวานยิ้มหวาน
ชอบอาบน้ำชอบเล่นน้ำเย็นๆ
ไงล่ะโอ้ยหัวเหม่งใช้ได้อยู่นะ <laughs> หืมหืม
อาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดตัวกันไปขอแต่งตัวกันนะคะพี่ๆขอแต่งตัวก่อน
เลย
หนูขับยานอวกาศเหรอ ฮะ กดเป็นยัง
ไม่ต้องเลี้ยงหมาแล้ว มีเด็กให้จูงแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่เป็นไรชนลุงไม่โดนนะ
2 ทุ่มแล้ว หลับแล้ว เดี๋ยวขึ้นบนบ้านแล้วเนาะ หลับหลับหลับ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลานอนจริงๆของเขาแล้วนะคะ ช่วงนี้รินนาในวัย 3 เดือนก็จะเริ่มนอนยาวขึ้นค่ะป๊าป๊ามาม่าก็จะได้พักผ่อน เดี๋ยวกล่อมเขาอยู่ตรงนี้เสร็จ เอาเขาไปวางที่เตียง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหลับยาว อีกทีก็จะเป็นตอนเช้าที่จะตื่นขึ้นมากินนมเลย สำหรับวันนี้นะคะ 1 วันกับรินนา ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็มีแต่เสียงรอยยิ้มนะคะ หวังว่าทุกคนจะรู้สึก happy แล้วก็เหมือนได้เลี้ยงรินนาไปพร้อมๆกันนะคะ happy มาก จบแล้ว 1 วัน ขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับรินนา กับเบ้บๆแฟมิลี่นะคะ แล้วก็ฝากช่องตามตูน Channel กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่เลี้ยงรินนากันด้วยทั้งวัน ที่เลี้ยงรินนาด้วยกันทั้งวัน ไปละ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ฝันดีนะ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า